และแล้วดาวผมก็ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ดวงนะครับผม อืม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมโอ๊ตกับช่อง โอ ที ซี เลยนะครับผมก็ครับคลิปนี้ก็อยู่ในเกม Coin Master เออ <coughs> ก็เดี๋ยวเราก็จะแบบมาเล่นแบบตีบ้านเพื่อน อืม เดี๋ยวก่อนอื่นปรับเบสเลย เอาเบสเป็นเบสสิบห้าไปก่อนละกัน อืม เดี๋ยวเราเล่นเบสสิบห้า เล่นทีละสิบห้าไปก่อน แล้วค่อยปรับที่หลัง ทุกคนเห็นไมค์ไหม เออ ผมจะสะสมให้ได้ สี่พันเจ็ดร้อย อืม ก็มันมาถึง อี พี ที่สามแล้ว อี พี หน้า ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ก็หวังว่าทุกคนจะกดไลค์ กดติดตามช่องผมให้ด้วย เออ ถ้าถึง ไม่รู้หรอก แต่ถ้ามีคนดูเยอะ ยอดวิวถล่มทลาย ผมก็จะมาทำคลิปอีก ก็จะเป็นคลิปเกม Coin Master เออ เดี๋ยวเรากดทีละห้าสิบเลย เดี๋ยวปรับเบสละ อืม แบบคลิปนี้แบบจะเอาผมเน้นไม้นะ ไม้กับหมู แบบเน้น ไม่เน้นตีอ่ะ เน้นปล้นกับเน้นทำกิจกรรมมากกว่า เออ เฮ้ยโล่สวย เดี๋ยวโล่ผมเกินกาดจัดอะ โคตรเยอะอะ พูดง่ายๆ <coughs> ก็ถ้าเสียงมันแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ ก็ขอโทษด้วย คือผมอัดด้วยโทรศัพท์ พากย์ด้วยโทรศัพท์ อืม ไม่มีไมค์ เก็บเงินอยู่ ถ้าจะตรงกันนะ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่สวย <coughs> ห้าร้อยเลยเหรอ ห้าร้อยหรือเปล่าวะ เอ้ย เอ้ย หมูมาละ เงิน หมู หมูมา ไม่มา ครับผม เฮ้ย ปล้น เฮ้ย ตีสวย แต่แบบไม่เน้นตีไงผมอะ เออ ยิง ตีตีไปก่อน ตีไปเถอะ แต่ผมไม่เน้นไง เราเน้นปล้นกับไมค์ก็พอ แค่นั้นแหละ เออ เอ้ย ปรับเบ็ดเลย เบ็ดร้อยห้าสิบจะได้หรือเปล่า มาดูกัน สวยไมค์มา ร้อยห้าสิบไมค์ เงิน โอ้ เงินแบบ ไม่รู้จะเอาทำไมอ่ะ มันแบบเงินมัน มันไม่คุ้มเว้ย ถ้าปล้นอ่ะมันคุ้มกว่า ไปดิ มาดิ มาดิ สปินผมเหลือสี่พันว่ะ มาดิ ผมลืมบอกว่าผมมีสปินเท่าไหร่ ไม่เป็นไรช่างแม่ง ดูเอาสปินผมมีสี่พัน เดี๋ยวปรับเบส ราคาเหลือสิบห้า สวย ตีไป เออ มีโล่ ไม่เป็นไร เราไม่ลุ้นอยู่แล้ว สปินเหลือสี่พันกว่า จะได้ปะเนี่ยโหล เฮ้ย เออ คลิปนี้ยาวนะคนดู งั้นผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ผมแบบ แบบอย่างงุ้นอย่างนี้ เออ ตัดไปเลยแล้วกัน let's go โอ้ยครับ ตอนนี้สปินผมก็เหลืออยู่ หนึ่งพัน สปินละ อืม แบบน้อยจัดเลย มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเราเล่นทีละเบทห้าสิบเลย มีเสียวนะครับคนดู อืม เพราะว่าแบบ ถ้ามันไม่ได้มันก็แบบมันก็คือไม่ได้ มันก็มีเสียวอะครับ เออ เสียวจัด เสียวจัด ดูดิ เหลือสามร้อยสปินละ เป็นยังไงมาดูกัน เหลือสามร้อยสปิน เฮ้ย จริงดิ สามร้อยสปินเลยนะ เฮ้ย เกินไป เหลือสามร้อยสปินแล้วว่ะ ห้าม เฮ้ย เหลือสามร้อยสปินเองคนดู เฮ้ย พูดมาละ <laughs> พูดมากเกินไปละ พูดมากเกินไปละ เก็บไม่ได้สปินเกินว่ะ เอ้ย มันเก็บไม่ได้สปินมันอะไรวะ สปินเยอะเกินวะ เออ กดต่อละกัน เฮ้ย เติมเลยไหมคนดู เราเติมเลยปะ เติมเลยไหม เติมอ่ะ หาเรื่องเติมเงินละ เฮ้ย ได้สวย ได้ตี ได้ตี เราตีไปก่อนเลย โอ้โห ไม่มีโล่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปรับทีละเบทห้าสิบไปเลย เอ้ย สิบห้าดีกว่า สวย มาดิ มาดี เอ้ย สวย ได้หมู โอ้ แม่ง อีกตัวเองเมื่อกี้ ห้าม ต่อครับ เอ้ย เดี๋ยวสวยได้ตีมาดิ เราก็ตีไปดิ เฮ้ย นั่นน่ะ ตีไปเลย สวยไหม โอ้โห แม่งมีโล่อีกละ โล่อะไรจะเยอะปานนั้นน่ะ โอ้ย สปินผมหมดว่ะคนดู สปินหมด สปินหมด แต่เราเก็บสปินนี่ก่อน เติมดีไหมวะ เดี๋ยวผมเติมดีกว่านะ เดี๋ยวเติมเลย เติมกันเลย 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 เดี๋ยวผมเติมก่อน เติมดีกว่า เดี๋ยวผมเติมเลยนะ อืม เอาปลอมๆ ผมไม่เติมหรอก ผมไม่มีเงิน เข้าใจนะ ผมไม่มีเงิน <coughs> เดี๋ยว สปินหมดว่ะ เดี๋ยวไปร้านค้า ไปซื้อสปินดีกว่า เดี๋ยวสร้างบ้านกันก่อนเลย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ สร้างบ้านไป สร้างบ้านก่อน สร้างบ้านก่อน เออ สปินหมด เดี๋ยวสร้างบ้านกันเลย จะไปบ้านถึงเท่าไหร่วะ เงินกับเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย หมื่นกว่าๆเนี่ย อืม เออ ผ่านแล้ว เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ กดไลค์ด้วยนะฮะป่ะถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วย เออ แบบดูแต่ไม่กดไลค์อ่ะ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้ลงคลิปต่อแค่นั้น สวยบ้านเก้าสิบเจ็ดแล้ว ว้าว โคตรเพล เฮ้ย มันเงินหนึ่งหมื่นนะ สร้างบ้านได้ถึงเท่าไหร่วะ สวยมาดี โคตรเพลสร้างต่อ ยาวๆครับ ยาวๆ สร้างบ้านยาวๆครับผม <coughs> เงินเหลือหมื่นสี่วะ หนึ่งหมื่นสี่พันล้าน สวยดาวผมไปที่สามพันเจ็ดร้อยดาวแล้วว่ะ โคตรเพล แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิครับผม ฮ่าม หืม เงินหนึ่งหมื่นสี่พัน อัพบ้านถึงร้อย เวลหรือเปล่า ถ้าถึงอย่างนี้ก็ว้าวุ่นดีครับผม เฮ้ยเน็ตเน็ตเป็นไรเนี่ย เน็ตผมว้าวุ่นนะครับคุณดู เออ <laughs> แบบ ทำไมเขาชอบพูดกันว่าว้าวุ่นวะ เฮ้ยเน็ตเป็นไรเนี่ยโหล เน็ตผมปิง เน็ตปิง มาละ เน็ตมาละ เยอะเก้าแปดละ แบบอยู่นอกอวกาศอะไรอย่างงี้ปะ ทีมอวกาศแหละ เฮ้ย มา โอ้ ไม่ได้อะไรใหม่ๆเลยว่ะ เกลือครับผม ไป กดไปต่อ เงินเหลือหมื่นสอง ล้างเกลือไปดิ ล้างเกลือ เขาเรียกว่าล้างเกลือคุณดู มาดิ ไปต่อยาวๆครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้จะเป็นแบบประมาณแบบตีสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย แค่นั้น ผมพูดบ่อยนะ แต่แบบ ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ให้เลย คนกดติดตามก็ไม่ค่อยมี เออ ไม่รู้เป็นไร โอ้ยครับ ก็ตอนนี้ ดาวผมก็เพิ่มแล้วนะครับ อืม แล้วก็บ้านผมก็อัพ เวลไปถึงเวลเก้าเก้าแล้ว ฮ่า เดี๋ยวเราอัพบ้านเวลต่อต่อ เอ้ย อัพเวลบ้าน เรื่อยๆเลย ให้บ้านเวลร้อยเลย แล้วเราก็จะได้สปินแล้วเราก็จะมาหมุนเล่นกัน อย่างงี้ไง เออ นี่ไง ได้ปล้นด้วย เป็นไงนะ หืม คูณห้ามาดิ แบบผมไม่ค่อยใช้สัตว์เลี้ยงเลย โอ้โห แม่ง มาดี โคตรเพลอ่ะ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงมัน สัตว์เลี้ยงได้เก้าร้อย เอ้ย ได้เก้าล้าน อื้อหือ คุ้ม เฮ้ย ถ้า ถ้าผมเล่นได้เรื่อยๆนะ ผมได้เปิดกล่องนั้นเลยนั่นน่ะ เน็ต เน็ต เน็ตค้างคนดู เน็ตปิง เน็ตปิง เน็ต เน็ตช้า รอเน็ตผมก่อน คลิปนี้ยาวนะคนดู เออ ก็ คลิปนี้มันยาวไปหน่อยก็อาจจะแบบ น่าเบื่อนะครับคนดู แต่แบบผมไม่มีอะไรลงละ ผมก็ลงคลิปนี้เลยแล้วกัน เออ เฮ้ย ได้ปล้นอีกแล้ว คูณสิบห้าว่ะ คูณสิบห้านี่เยอะนะ ห้าล้านไป สิบเอ็ด โอ้แม่ง เฮ้ย ไม่มีอะไรใหม่เลย แต่เลี้ยงไป แต่เลี้ยงได้ แต่เลี้ยงได้หกล้าน สวย โอ้สี่ร้อยล้านมาดิ โคตรเยอะ สวย ได้ตี ได้ ได้เยอะอย่างวะ ทำไมช่วงนี้มันออกตีบ่อยจังอะ เฮ้ย เราจะได้ เฮ้ย เราจะได้นั้นแล้ว เราจะได้แบบ <coughs> ต่อเลย อัพบ้านไปต่อ เอ้ย มันจะไปถึงบ้านเวลร้อยไหมวะ เวลร้อยสิบอะไรอย่างงี้ปะ ถึงปะวะ บ้านเวลร้อยสิบอะ อื้อหือ แบบอัพที อัพแบบทีละสิบล้าน ยี่สิบล้าน โคตรเยอะ หืม แบบทำไมบ้านเวลร้อยมันอัพเยอะยังวะ แล้วถ้าบ้านเวลแบบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย มันอัพทีละล้านเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห ต่อครับผม บ้านเวลร้อยละ หืม อัพบ้านยาวๆ ช่วงเนี้ย เงินเหลือ เดี๋ยวผมจะจะขึ้นให้ดูตาบ้าน เฮ้ย มีคนปล้น มีคนปล้นสี่สิบสองล้านว่ะ เฮ้ย มันก็เกินปุยมุ้ยอ่ะ เกินปุย สี่สิบสองล้านอ่ะ ไม่เป็นไร เสียตังค์ครับผม เอาจริงๆด้วย สี่สิบสองล้านอ่ะ แม่ง อัพบ้านได้แค่หลังเดียวด้วยซ้ำ เออ เดี๋ยวอัพต่อเรื่อยๆ เฮ้ย บ้านเรียบร้อยละ โอ้โห อัพทีละสี่สิบล้าน ว้าว โอ้โห แบบนี้ก็ว้าวุ่นดีครับ โอ้โห เหลือห้าพันล้านละ โคตรเยอะ ห้าพันล้าน ต่อครับผม อัพบ้านยาวๆ บอกเลยคลิปนี้ เดี๋ยวผมช้า หัน เดี๋ยวผมจะอัพบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนอัพบ้านเสร็จแล้วนะครับทุกคนไป ตัดไปเลย ดีดนิ้ว ดีดนิ้วไม่ไป ไปดิ รออะไรอ่ะโอ้ยครับ ตอนนี้เงินผมเหลือหนึ่งพันล้านแล้วนะครับผม บ้านผมก็มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะครับ ดาวก็ไปที่สามพันแปดร้อยดวงแล้วนะครับผม เออ ก็ตึง เดี๋ยวเรามาสุ่มนี้เล่นเลยนะครับ เรามีอยู่แปดร้อยสปินนะครับผม เออ ก็คือผมรับจากกิจกรรมมานะครับผม เดี๋ยวเราตีไปเลยนะครับผม อืม ได้เจ็ดสิบล้านมา นี่ไง ผมได้กิจกรรมนี้อีกแล้ว โอ้โห หืม หนึ่งพันสี่ร้อย ไปกดทีละร้อยห้าสิบเลย สามร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ มา มาดิ เงินจะหมดอีกแล้ว ผมไม่น่ากดเยอะเลย แต่ไม่เป็นไร มันคือการลงทุนครับผมดาวหมดละ เฮ้ย ดาวผมหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ สปินหมดแล้ว สปินหมด เท่ากับจบ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันต่อ เราไปสร้างบ้านกันต่อ เราเหลืออยู่สามร้อยล้านนะครับผม ไอ้บ้านหลังนี้น่าจะอัพได้อยู่มั้งสามร้อยล้านอ่ะโอ้แม่งไม่ได้ เดี๋ยวเรา สุ่มต่อครับ สุ่มต่อ โอ้แม่งเอ้ย มันบ่ได้สู กดทีละสามสปินมันไม่คุ้มไงอย่างนี้ไง มันได้น้อย เออ อุ้ย ยี่สิบเก้าคูณสามได้เท่าไหร่วะ สัตว์เลี้ยงหมดแล้วมั้ง ใช่ อู้แม่งสัตว์เลี้ยงหมด แปดสิบเก้าล้าน แล้วมีอยู่ร้อยล้านไง มีอยู่ร้อยล้านไง เออ แล้วก็สุ่มต่อไง ต้องสุ่มต่อนี่ไง โอ้โหแม่งสี่แสน สี่แสนคูณสาม คิดสภาพ เฮ้ย เออ คิดสภาพ เอายังไงดีคุณหนู ก็ยังไงก็ช่าง ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วย หากคลิปนี้ตัวลาไปก่อนครับ บาย กดไลค์ด้วย กดติดตาม ติดตามให้ถึงร้อยล้านซับ ไม่ใช่ละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย